มหาอำนาจบ้านนาของเรามาลุยฟาร์มปลากระพงกันที่บางปะกงนะครับ บอกได้เลยบ่อปลากระพงแห่งนี้ไม่ใช่ปลากระพงธรรมดานะครับ เพราะเป็นปลากระพงที่ปลอดสารและเป็นเกรดพรีเมียมทำส่งร้านอาหารญี่ปุ่น เพื่อที่จะนำไปทำเป็นซาชิมิปลาไทยอีกด้วย แต่กว่าที่จะได้ปลากระพงที่พรีเมียมขนาดนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงเนี่ยจะต้องมีความเค็มเกิน 22 ขึ้นไปตลอดทั้งปี แถมการเตรียมบ่อก่อนเลี้ยงก็มีขั้นตอนที่ยิบย่อยมากๆ แต่จะต้องเตรียมการยังไงนั้น เดี๋ยวไปให้พี่เคเจ้าของบ่อปลาแห่งนี้อธิบายให้ฟังกันนะครับ
จับปลาเสร็จดึงน้ำออกเพื่อจับปลากระพงก้นบ่อแล้วก็เอาน้ำเข้าไปตรงตื้นประมาณ 80 เซนแล้วก็ลงจุลินทรีย์ 1 กิโลกรัมต่อไร่คือ 10 เท่าของการเลี้ยงปกติแล้วก็ขับเรือลากโซ่วันละ 2 รอบรอบละ 2-3 ชั่วโมงประมาณ 20-25 วันแล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็ตากดินให้หมาดแล้วก็ลงปูนร้อน 300 กิโลต่อไร่แล้วก็สเปรย์น้ำเพื่อให้ปูนร้อนทำงานพอเราเอาน้ำเข้าเสร็จก็เอาเรือลากโซ่ลากพื้นอีกสัก7 วัน 10 วันเราจะเตรียมบ่อก่อนปล่อยลูกปลาประมาณสัก 15-20 วัน
ฟังกันทันไหมครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ปลาบ่อนี้เขามีราคา
เพราะว่าพื้นบ่อคือหัวใจของการเลี้ยงสัตว์น้ำ
ว่าแต่เรือลากโซ่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงอะครับ เห็นพูดถึงหลายรอบอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูเรือลากโซ่ตัวจริงของจริง
เปิดตัวเรือลากโซ่ได้เท่สุดๆโอ้ย
เวลาที่พนักงานในฟาร์มขับไปเนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะเป็นเชือกลังไว้กับตัวทุ่นแล้วก็ข้างล่างอาจจะเป็นตัวเหล็กอันยาวๆประมาณสัก1.50 เมตรแล้วข้างหลังอาจจะเป็นโซ่แล้วโซ่เนี่ยมันจะตีดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตีให้มันฟุ้งขึ้นมาก็จะไล่แก๊สพวกแก๊สไข่เน่าแก๊สแอมโมเนียแก๊สไนไตรท์ให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาให้มาสัมผัสอากาศ
ซึ่งก๊าซต่างๆพอขึ้นมาสัมผัสกับอากาศหรือออกซิเจนแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นจุลินทรีย์ครับซึ่งจะทำให้น้ำทั้งหมดในบ่อเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้น
แล้วก็ตัวนี้เอาขยับหางเสือหน่อยตัวนี้เป็นตัวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้แค่นี้
อุปกรณ์ง่ายๆแต่ประโยชน์เยอะเวอร์
งั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมเข้าใจหมดแล้วครับว่าแต่พี่เขายังไม่เลิกโยกหางเสือเลยนะพี่
ไป ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันนะ
อันได้แหละครับตามใจเจ้าของบ่อเลยเอาพี่โยกโยกโยกอย่าหยุดนะพี่อย่าหยุดโยกต่อไป ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะรู้เรื่องราวของปลากระพงเกรดพรีเมียมแห่งแม่น้ำบางปะกงกันต่อแล้วก็ไปติดตามกันต่อได้ข้างในรายการตัวเต็มนะครับรับประกันได้เลยว่าชีวิตของพี่เคเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนได้เลยล่ะครับ